ขึ้นต้นอะไรก็ได้
ย่
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายนั้นต้องมียำไป
ย่อ อ้าวยำยำไม่รู้จะร้องอะไร
ยำ โอ้คุณสางส่ง เออ
ไม่รู้จะร้องอะไร
ไม่รู้จะร้องอะไรแต่คำสุดท้ายก็ต้องมียำ
อ้าว
ยำยำยำ
อีนี่มันตั้งแต่เรื่อง
เออ
อีนี่มันตั้งแต่เรื่องแต่โชคดีเว้ยกูชอบกินยำ
เออ เย้กลับมาแล้วนะคะ EP 2ของเรา
ฉันโชคดีตอนนี้ที่ได้มา EP 2เนี่ยเห็น EP 1แล้วเกือบตายกัน
ปังมาก
มันจะตายจริงๆแล้วครั้งเนี้ยเอแคร์เคยพูดไว้ว่า
มึง100 กว่าล้าน
เออ
ยำในประเทศไทยมันเกิดกันเยอะเนาะ
มันเยอะ
จนมาเจอวันนี้
เยอะกว่าที่เราเคยคิดว่ามันมีเยอะแล้วทุกคนดูยำมีประมาณแบบเกือบ800เจ้าอยู่บนโต๊ะนี้
วันนี้เราก็จะเป็นทางเลือกให้สำหรับคนที่กินยำเพราะว่าทุกคนอยู่บ้านอ่ะ
เป็นกระเทยไง
มึงกินอะไรอยู่
หม่าล่า
เอาไอ้หม่าล่ามาจากไหนอ่ะ
motherfucking hero
จริงเหรอ
นี่ไง
สวัสดีค่ะ
พี่ลูกบาสพี่
พี่ลูกบาส
motherfucking hero
มานี่หน่อย
เรา
ร้านอยู่ลาดพร้าว71ครับข้างโรงเรียนเทพเสนา
ครับ
สั่งได้ยังไง
เออ
ได้ในไลน์แมนอย่างเดียวตอนนี้ครับ
ชื่อว่า
ลิ้นเปี้ยหมาล่าครับ
ลิ้นเปี้ยหม่าล่ากินแล้วเดี๋ยวเอาอย่างนี้เหรอ ก็จะเสิร์ฟมาในแพ็กเกจเป็นแก้ว
แกค็อกเทลอยู่ปาร์ตี้กันได้ที่บ้านระหว่างกักตัว
ขอบคุณค่ะนึกจะมาไม่ทันเขาเปลี่ยน EP ยำแล้วเพิ่งมา
ลิ้นเปรี้ยกินแล้วพูดไทยไม่ค่อยได้เลยลิ้นเปรี้ยเลย
ร้านแรกตกลงกับยายนุ่นไว้แล้วว่าเป็นร้านที่เราไปกินมาด้วยกันแล้วแบบโดนใจมากยำ
เอ อ ปังมากแซ่บพ่นไฟ
นี่แซ่บพ่นไฟ
อร่อยมาก
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขามีหลายอย่างแต่เขามีปูพ่นไฟด้วยแต่เขาส่งไปให้ตูนเพราะแบ่งกันร้านนี้เคยไปกินกับพี่นุ่น
แซ่บ แซ่บพ่นไฟจะเป็น <laughs> แซ่บพ่นไฟจะเป็นร้านยำปูพ่นไฟจะเป็นของทะเลของดอง
ให้พี่มาแกะให้อยู่ อ๋อไม่ต่างเลย
เฮ้ยแต่มันแน่นมากเลยอะ
โกรธนะเวลาพันมัดมาแล้วแน่นอน
แล้วหิวอะเนาะ
จะบอกว่าร้านแซ่บพ่นไฟมันจะอยู่แถวนี้นะที่เราไปกินกัน
สวนหลวงสแควร์จุฬาซอย12นะคะ
ปีกไก่ก็จะมีของทอดตามคอนเซ็ปต์ยำแล้วจะบอกว่าร้านนี้มิกชอบไอ้นี่มากยำมาม่า
ว้า
อร่อยมาก
นี่แต่ต้องจับได้ยีพี่เอิร์กอะ ทำหน้าตาถ้า
ส่งต่อเหรอ
ยีนี้ตายอ่ะ
ส่งต่อเหรอ
แต่ว่าเขาบอกว่าช่วงเนี้ยโควิด -19 เนี่ยปรับเวลาใหม่ Delivery ก็คือจะ Take away ได้ช่วงเที่ยงถึง4 ทุ่ม
อ๋อ
อ๋อ
ผ่านแอปพลิเคชัน Line Man Line Official
ปูพ่นไฟ
ปูปูพ่นไฟนี่ยำมาม่าคือจนตาย
นี่ ยำมาม่าคือที่สุดอร่อยมาก
ยังไงยังไง
ปีกไก่พี่เอแคจะกินชิมไหม
อ๋อปีกไก่ทอด ทำไมหรอ
ส่งไป
อร่อยมาก
และในสองร้านที่สอง
ว่าอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
อีกหนึ่งตำนานที่เราไปกินมานะคะนี่ไปกินกับน้องไอแคร์ชื่อร้านว่ายำยั่วบายโบตัน
ยำยั่วบายโบตัน
ถูกต้อง
นะ ยังเปิดอยู่แถวหอการค้านะ
ยังเปิดอยู่ยังเปิดอยู่
ยังเป็นตำนานอยู่
น่ากินมากไม่แล้วคือเขาให้ปลาร้ามาเป็นขวดๆอย่างนี้เลยเหรอ
เติมได้ไง
ปังมา
ได้
ใครอยากกิน
ก
เป็นปลาร้าสูตรทางร้าน
ปลาร้า
เอาเหรอ
แล้วถูกมากนะเพราะว่าร้านเนี้ยเขาราคาเริ่มต้นที่120ถึง350
อ๋อแต่เปิดแค่วันจันทร์ถึงวันเสาร์
อ๋อ
อุ้ยน่ากินมาก
อันนี้ เดี๋ยวขึ้น teaser ให้ดูว่าเรา เคยไป
เออร้านนี้อร่อยจริงพี่นุ่น
ชื่อว่าตำยำยั่วบายโบตัน
แล้วดูโลโก้รู้เลยว่าเป็นร้านกระเทยดอก
ถูกต้อง
ต่อมาเป็นร้านยำเต็มปาก
ยำเลยนะ
ยำเต็มปากพูดไม่ได้
ยำเต็มปาก
กูรู้อร่อยอยู่เลยอ่ะ
เป็นน้ำยำคลุกมากับอันนี้เลยเพราะมันจะได้ซึม
ให้มันเข้าเนื้อ
นี่จากกล่องน้ำยำข้นมากเลยอ่ะ
เข้าเนื้อ
แซ่บซีเต็มปากอร่อยเต็มคำเลือกใช้ของดีมีคุณภาพส่งตรงความแซ่บถึงบ้านคุณต่อ
อืม
มา
มาร้านนี้ดีกว่าดูน่าสนใจและถุงใหญ่มาก
ใช่
ร้านยำมา
อะไรนะ
ยำมาห้า
ยำมา
เออมาฮะ
มีปู
หมี่หน้าปู วิดอกน่ากินมาก
อุ้ย ไปได้เลยอ่ะ
อันนี้ราดการ
อุ้ย
ยำหมูยอไข่แดง
ปังมาก โอ้เขาให้เครื่องเยอะมากเลยอ่ะ
อุ้ยให้เยอะนะ
อุ้ยเรื่องหมูยอน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้อยู่แถวไหนเอ่ยอ่ะ
ให้เครื่องเยอะมากเลยอ่ะนี่ร้านอาหารทะเลสดจากจันทบุรี Facebook ยำมาห้าเลยยำแล้วก็มาแล้วห้า
อ๋อ ภาษาไทยเลยอ่ะทุกคนไปรษณีย์เวท
มีใครยิ้มหวานอะไรนะมีปูใครยิ้มหวานมีปูคะ
กล้องตรงนี้ค่ะ เออกินไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
อันนี้สั้นๆเลยอ่านเลยร้านนี้
ร้านส้มตำผู้ชายขายหอย
เอ๊
ดูแล้วเสียว
อุ้ย
ผู้ชายขายหอยเลยเหรอ
เขาแยกน้ำราดนะ
เออชอบการใช้ถุงนะนึกถึงแบบสมัย
นี่แล้วก็มี
โหด
โบราณ
ส้มตำ
มากนะผู้ชายขายหอยอันนี้เป็นสาขาดอนเมืองแสดงว่ามีหลายสาขา
สาขานี่
ใช่เขามีร้อยกว่าสาขาร้านเนี้ย
อุ้ยอันนี้เป็นอะไรอะยำเส้นบุกเหรอ
ไม่มันเป็นเส้นหมี่กินแยกไงนี่ไงแล้วก็มีหอย่แครงมันมีน้ำราด
อ๋อเส้นหมี
แต่ฉันว่าอันนี้น่าจะแซ่บนะ
มาให้
เขาร้านยำนะอย่าไปล่อซื้อหอยนะ
นี่อะไรไม่รู้น่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินจร
ดูจากสติ๊กเกิอร์ร้านอ่ะ
ง
คูณ3ยำแซ่บอันนี้ของทอดอันนี้ฝั่งของทอดอันนี้ฝั่งของยำของแม่
อะไรอ่ะ
ส่งมาให้เยอะมาก
ของทอด
น่ากินอ่ะนี่นะคะร้านคูณสามยำแซ่บอุ้ยอันนี้เป็นยำไข่รวมไข่
อุ้ยอันนี้น่ากินไข่ดาวยำไข่ดาวไม่
ไข่ดาวเหรอ
ไข่ดาว
ได้กินนานแล้วอะ
โอ้ยเลิศ
ไข่ดาวไข่แดงแล้วก็มีไข่เยี่ยวมาด้วยเป็นยำ
รวมไข่รวม
อุ้ย
สาม
ไข่
อยากกินน่ะอันนี้วางแยกไม่ได้อยากกินน่ะ
ไข่ ได้
นี่แยกยำสามไข่ให้เอแคร์แล้ว
แต่ว่า
มึงมียำสามไข่ด้วยอ่ะ
ต้องแยกนะอย่าให้เห็น
โอเค
ถ้าเห็นก็คือ
อันนั้นกินอะไรคะชิมหรือไงกะเพราเมื่อกี้นี้ถาดบะหมี่ อ๋อโอเค
ไม่นับเนาะซื้อมาอีกทีใหม่เราเจ็บกระเพาะได้อยู่แล้ว
ไม่นับไม่นับ เมนูที่ส่งให้คุณมิกซ์มียำหมูยอปลาร้า
ตาย
ยำกุ้งสดข้าวโพดปลาร้ายำไข่คูณสามนี่ไง
นั่นไง
หมูสามชั้นทอดคอหมูย่างทอดขอบคุณมากค่ะ
โรดไม่ได้เยอะ
ต่อมาร้านนี้แค่ดูบนหน้ากล่องก็หน้าแดกลีดอกพริกอะ
ไม่เขาแพ็คน้ำแข็งมาให้ด้วย
น่ากินมา
ปะ
เนี่ย
ก
ดูน้ำนะรู้เลยกระเทยทำอีดอก
น่ากินม
เออ
แสบซวงสะดวงเย็ดมาก
าก ส่งมาให้เยอะมากคือแบบ10อิ่มชื่อร้านมาลองแดก
ใช่
มาลองแดก
<laughs>
เฮียนะจะได้เยอะ
ฝรั่งเศส
มาลองแดก
มาลองแดกนะคะนี่
ลองกินดูสิเออนี่ชื่อร้านมาลองแดกลองกินดูสิเออ
ลองกินดูสิ เป็นร้านยำยั่วๆย่านปากเกร็
โอ
ด
โอ้
้
ยปากเกล็ดเลยเหรอ
ยมาไกลมาก
เสียงมิสแกรน
นี่ไข่ปูเขา
ใส่ใครใส่ยำ
ว้าย
อุ้ยอยากกิน
สมชื่อปากเกร็ดมาก
มันแดงเนาะ
ใครใส่ยำใส่นัวต้องโดนละจ้ารสชาติดีมากว่าเกินเบอร์มาก
เลิศ
มีระดับความเผ็ดให้เลือก อยากแซ่บ
จะยังไง
มา
อยากออกกล้องแหละดู
มา
รีวิว
ออก
ถ้าอยากแซ่บแบบซูดปากเบอร์ไหนเลือกได้เลยจ้ามีให้เลือกทั้งใส่ปลาร้าไม่ใส่ปลาร้าวัตถุดิบคัดสรรมาอย่างดีสะอาดสดใหม่ทุกวันปลาร้าสุกๆนัวๆหอมๆกุ้งเด้งๆปลาหมึกกรอบๆแซลมอนนุ่มๆแซ่บ
เออ
อืม
ถึงใจแน่นอนเจ็บคออีดอก
เลิศเลิศเลิศ
เชื่ออย่างว่ากระเทยเขียน
อีกทั้งยังมีเมนูไข่ดองเยิ้
อืม
เอ้ย
มๆเมนูยำสูตรพิเศษของทางร้านนะจ๊ะ
ลองสั่งได้นะคะร้านมาลองแดก
มาลองแดกนะ
ลองแดกลองกินดูสิเออนะคะ
แม่ยกไปมาลองแดก
นางเลิศกระเทยทำอีดอก
ปังมาก
ชอบไหมเวทวูด
อันเนี้ยกูจองนะ200กว่าเมนูกูยังไม่จองไหนเลยกูจองอันนี้
ให้ปูดองเขานะ
ไม่เที่ยนะ
ต้องขอคนนี้ค่ะขอเจ้าของพี่เอิร์ธขอได้ไหมคะ ปูดองขอได้ไหมคะ ต้องข้ามศพเจ้าที่ไปก่อน เจ้าของบ้านให้เขากินหน่อย
ตีสู้ตัวจริง
แรงมากโอเค
จะกินอะไรต้องเสสั่งก่อนนะคะเดี๋ยวพี่เอิร์ธโกรธ
ร้านเนี้ยต้องได้ซีนมาก
ทำไมคะ
ทำไม
เพราะว่าเป็นร้านเดียวที่เป็นก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อุ้ย
อ่ะพี่เอแค่วางช่วยเอาออกมาหน่อยสิมึงยืนแดกอย่างเดียวเลยมาลองแดกดูสิ
เฮียนะเฮียได้เยอะนะ
มาลองแดกยังมึงอ่ะ
เริ่มจากการแพ็คของโรยก่อนก็จะมีใบโหระพานะคะแล้วก็ถั่วฝักนีไม่ใช่
ค่ะ
เป็น
เขาเรียกว่าอะไรวะ
ถั่วฝักยาว
ไม่ใช่ ถั่วงอก อุ้ย
ถั่วฝัก
กากหมูเหรอ
น่ากินมาก
กากหมู
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแม่ขวัญเรือนนะคะอยู่ที่
อุ้ยมีนมหวานเหรอ
ท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุร
นมหวานนมหวาน
ี
อ๋อเจ้าชาวนนท์อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชลหรือเปล่าเนี่ยร้านเนี้ย
ตระแต่เด็ดตระ
อยู่เมืองนนท์
อุ้ยน่า
แต่เด็ด
คิดถึงเมืองชนอยู่เมืองชนคิดถึงเมืองนนท์
กินจริงอ่ะ
ตระแต่เด็ดตระแต่เด็ด
อุ้ยอันนี้น่ากินจริงอิงออนอ่ะ
มึงมีข้าวด้วยค่ะกะเพรามาอีกแล้วกะเพราเนื้อ
มีข้าวด้วย
มีกะเพราเนื้อปู มีกะเพราเนื้อตุ๋นมีก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือทุกคนชามละ15 บาท
ว้ายแล้วเดลิเวอรี่ยังไงวะน่ะ
ขนลุกนึกว่าอีข้าวสวยกับข้าวต้ม top form แล้วนะอีก๋วยเตี๋ยวแม่ขวัญเรือนเนี่ย
เออ
top form กว่า นะ
top form กว่า
15 บาทอยู่นนทบุร
จะบ้าตายรายวัน
แถวีนนทบุรีคือแบบจุกแล้วนะอีดอก
ต่อมาเป็นร้านเหมาเหมานี่ อย่าให้ยายเอิร์กเห็นนะ
อุ้ยน่ากินจริงว่ะ
อุ้ยมีทั้งปูก้อนกับปูตรงกล้ามอ่ะ
อย่าให้ยายเอิร์กเห็นนะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะ นอกจากปูที่เยอะแล้วนะเราดูด้านข้างนะคะความหนาของข้าวอ่ะ
ปังมาก
มีคนทำได้เคยเห็นแล้วอย่างวันนี้
ไม่อิ่มให้ตก
นี่แล้วก็กระเพาะปลานะคะชื่อร้านเหมาเหมากระเพาะปลา
น่ากินมากเลยอ่ะ
1949 ก็คือเปิดมานานมากแล้ว
อันเนี้ยคนผัดเจ้าแรกคือยายปูระเบิดขวด เป็นคนยืนผัดเลย
เป็นอาหารสไตล์จีนสตรีทฟู้ดหอมหวาน
เอออันนี้หอมจริงผัดจีน
ครัวกระทะเมนูเด็ดกระเพาะปลาแล้วก็ข้าวผัดปูก้อนอยู่ที่จุฬาซอย 5สั่งมาร้านสุดท้ายบ้านอยู่ฝั่งปทุมดีกว่า
อ่า โอ้ยอยากกินยำอีดอกหายากต้องมาไว้ขวางหรือเปล่าไม่จำเป็นแน่เครื่องเยอะมาก
เครื่องเยอะจริง
เครื่องหรือตลาดผัก
ยำสามแสบอินดี้
ถ้ามีคำว่าอินดี้เติมหลังคือน่าจะอร่อย ที่เติมคำว่าอินดี้
โอ้ยแพ็คมา
อยู่ที่
อุ้ย
มีมะนาวแยก
หล่นเขาแพ็คเป็นอย่างนี้เลยอ่ะ
อุ้ยรสว่า
มีน้ำแข็งให้ด้วย
ตายอย่างกับของห้าง
ซอย50แยก16บางจากสุขุมวิท93มีทุกเมนูยำมีทั้งยำปูม้ายำหอยนางรมยำกุ้งสดยำไหลบัวมี GrabFood LINE MAN นะคะ
เอออ่ะ
ก็เป็นร้านยำที่ Delivery เนื่องจากว่าเศรษฐกิจไม่ได้ไง
ไม่ได
เออ้
ช่วงเนี้ยว่างๆก็เลยยำหอยนางรมขายแล้วแฟนเป็น
ใช่
foodpanda
พอดีเลย
ก็เลยเอามาส่งให้นะจ๊ะ
นะครับเอาคุณรู้ว่าหมดแล้วตอนเนี้ย
เขาพูดว่าสุดท้ายแล้วค่ะ
อีลูกพีชกูหมาเลย
ไม่กูก็อุตส่าห์กินไก่เรื่องเวลาคุณรู้ว่ามันอยู่เซตเดียว
ลูกพีชกูต้องอยู่ในกรงแล้วล่าสุด
ทำไมอ่ะ
ยังมีอีกค่ะทุกคน
อีลูกพีช
ส่งมาเมื่อกี้จะจับ
กล้วยอ่ะ
ไม่แล้วยายนุ่นก็มีน้อยพูดยาวทุกอันเลย
มึงมันเนี่ย
อ่ะยำหมดแล้วไงที่เหลือก็เป็น
มึงคือเสกข้าวปะเนี่ย
อ่ะพี่แคร์เบรกกันหน่อยแบบของหวาน
อันนี้จากร้าน To You Bakery ค่ะ
มีจานมาให้ด้วยนะตาเอ้
เป็นร้านเค กคุณมากับพี่นุ่นพอดีเลย
ง Happy birthday to you
Happy birthday
คุณรู้แล้ววันเกิดใครเขาทำไวมาก
คุณเลิศ มันเกิดพี่มิกอีดอก
เน่เน่เน่
น่ารักมาก
เอาใจกูมากเลยอ่ะลูกพีช
น่ารัก
เมืองวันนี้วันเกิดกูจริงเอิร์ก
เฮ้ย Happy birthday to you Happy birthday to you
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ นี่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 
และที่สำคัญอ่ะถือว่าเขาทำไวมากเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามิกอ่ะเพิ่งโพสต์ประมาณตอนบ่ายสอง
ไวมาก
จริง
บ่ายสี่มาส่งแล้ว
โอ้
To You Bakery นะค
นะคะ
เอออันนี้เลิศ
ะ เลิศจริงค่ะใช้รูปทำได้ด้วย
รสจริงรสจริง ไม่ ร้านเดิมดูเบเกอรี่นะคะ
ร้านเดิม To You Bakery แต่ว่าอันนี้จะเป็นรูปอะไรนะ
ร้านเดิมอ่ะ ขึ้น insert
มองวันเกิดยายนุ่นแป๊บนึง
ไหม
วันเกิดยายนุ่น
รสอะอยากกินอะอยากกินตรงส่วนปลายอะ
อันนี้คือเลิศ อันนี้คือเลิศ
อีดอกแล้วเวลาเขากินเขาต้องกินยังไงยายมิก แล้ว
ลองกินอุ้ยอยาก
บิ๊กเมาหรือเปล่า
เอาหน้าเซ็กซี่ด้วยหน้าเซ็กซี่มองกล้องขอกล้องแป๊บนึงขอกล้องมุมสูงค่ะมุมสูงมุมสูง
ลอ ง big mouth big mouth big mouth
เร็ว กินยังไงกินยังไง
สุดปาน พี่เอิร์กอยากกินพี่เอิร์กอยากกิน
เดี๋ยวว่า
เอออยากกินไหมคะ
Happy birthday to you
เออ
เค้กแบบว่าเค้กสามมิติเค้ก 3D ด้วย เลิศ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 
อันนี้ของเล็กๆบ้างทำเองนะคะอันนี้จะเป็นของคุณแบงค์นะคะนี่ไอจง IG นะคะหรือไลน์
ครัวจุดคุณจุดแบงค์ชื่อ IG นะคะไลน์ก็แบงค์จุดวัตพัฒน์คือ อ่านดีดิ
อันนี้ก็เป็นเขาจะเป็นเกี๊ยวพี่นุ่น
น่ากินว่ะไอ้แคร์
วู้
โอ้ย ก็คือ
น่ากินจริง
วันหยุดทำกินเกี๊ยวกินเองอยู่บ้าน
ใช่ส่งได้
ก็เลยทำขายด้วยต่อมาอันนี้เป็นร้านวีครัวซีนวีครัว
แบบครัวของพวกเรา
ใช่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะแบบ
ซีน
Delivery อันนี้คือไม่มีหน้าร้านเลยแถวศรีนครินทร์ค่ะสามารถสั่งได้3ช่องทางเป็น LINE ของวีโคซีนนะคะแล้วก็ Facebook วีโคซีนไทยแลนด์นะคะแล้วก็ Line Man วีโคซีนนะคะ
เลิศมาก
อุ้ยนี่น่ากินมากนะ
น่ากินน่ากินมากคนศรีนครินทร์ก็สั่งกันได้เลย
อันนี้น่ากิน ศรีนครินทร์น่ะใช่
เมนูที่เขาส่งมาให้เราเนี่ยเป็นโปรโมชั่นลัสนะคะชุดเซตซีนะคะก็คือรับประทานได้ถึง4 ถึง 7 คน
ของพี่นุ่น
โอ้โ
นะคะ
เป็นอะไรของพี่นุ่นเป็นโซนทอดใช่ไหมฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่าสาหร่ายยำสาหร่ายข้าวสวย
ห โอ้ยน่ากินมากไม่ไห
อุ้ยอีอ้วนของมึง
ใช่แล้วนี่ไงแล้วก็จะบอกว่าปิดท้ายด้วย
ว
ซาชิมิไซปลา
ชอบมาก
ตายได้เลยอ่ะ
ว้า
ชอบมาก
ขอได้ไหม
เฮียเขาไม่ชอบกินอยู่แล้ว
อ๋อโอเค
ใส่สั่งยัง
เสสั่งมังคารามิ
เสสั่ง
มันคลายาจามิเลย
กลับมากพอสอ
มิ
ครัวสอนแดงอันนี้อยู่จรัญ13นะคะ
ไกลมาก
ถ้าเป็นอาหารไทยนะคะสูตรดั้งเดิมสามารถจับร้านบุฟเฟ่ต์นอกสถานที่ได้แล้วก็รับทานข้าวกล่องนะคะมีกรอบโบราณแล้วก็
เออ
อุ้ย
สตูลิ้นหมู
อุ้ยมึงมีแบบเนี้ยไม่ได้กินนานแล้ว
อุ้ย
มีโบราณไงแล้วก็
อะ
อุ้ย
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนค่ะ
ตาย
อุ้ย
ตายได้เลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้น่ากินมากลองหาสิ
อุ้ย
น้อยหน่านมสด
ถุงแล้วถุงเนี้ยกูจองกูบอกก่อนเลย
อุ้ยน่ากินมากเลยอะ
น้อยหน่านมสดยั่วๆมันเป็นแบบโบราณการอ่ะ
อร่อยชิบหาย อร่อยตายห่า อร่อยมาก
เน่แนะนำไอติมผลไม้โรยพริกเกลือ
ไหนละต่อ
ไอติมผลไม้โรยพริกเกลือ
ไอศครีม ผลไม้โรยพริกเกลือนะคะ
ชอบกินมาก ชื่อว่าร้านแก้วทองไอศครีมนะคะเป็นร้านไอศครีมกะทิสูตรโบราณมีหลายรสชาติมีมากกว่า
อุ้ย
28 รสนะคะแล้วก็ไอติม
เขาบอกให้โรยพริกเกลือเด้อ
และผลไม้เชอร์เบตตามฤดูกาลเพิ่มความอร่อยด้วยการโรยพริกเกลือจะบอกว่าชอบกินมากไอติมโรยพริกเกลือ
อีอ้วนมันจะกินเลยเหรอ
อันนั้นอร่อยนะ
ชอบกินมากรสชาติไม่เหมือนใครแน่นอนรสนิยมมะพร้าวรวมมิตรนะคะ
โรยพริกเกลือ อ่ะพี่นิวลองชิมด้วยมา
กูอยากกินจนลิ้นพัน
มึงพี่นุ่นไปได้เลยอ่ะ
มา ขอโรย เลย
อีดอกน่ากินมาก
อ่ะทุกคนลองชิม
พี่นุ่นต่อยได้เลยบอกได้เลยอ่ะ
ได้เลยอยากกินเนาะ
อันนี้น่าสนใจ
อีเหี้ย
อร่อยเปรี้ยว
เขามีทั้งมะม่วงมะขามสับปะรดสวรสสตรอเบอรี่มะยมมะปิง
เปรี้ยวอร่อย
อร่อยมาก
ไม่เหมือนกินผลไม้จริงๆอ่ะ
แต่แบบเย็น
อร่อยมากไม่แล้วเดี๋ยวฟังก่อนอีเหี้ยถูกมากกล่องเล็ก8ลูก60 บาท
เนี่ยเหรอ
ถูกมาก
กล่องใหญ่14ลูก100 บาทอีดอกถูกมาก
ใครแป๊บนึงใครกิน14ลูก
ใครเอาไปแล้วอีเอิร์กเหรอ
เอาไปแช่แล้วเอาไปแช่แล้วกินไปแล้ว
อ๋อ อร่อยมาก
ดี
ต่อไปนี่ทอนทอนทอนทอ
ว้าว
My God ชื่อว่าครัวปฏิพัฒน์นะคะ
อุ้ยครัวปฏิพัฒน์
อ๋อตรงนี้เอง
ไม่เคยกิน
อยู่ที่สามเสนใน
อ่ะ
พญาไทครัวปฏิพัฒน์ซอย 6 นะคะเ
เป็นแบบพวกกับข้า
ค่ะ
ป็นอาหารไทยข้าวต้มร้านอาหารทะเลสดเปิดมามากกว่า
ว
10 ปีนะคะเมนูประจำร้านคือซุปเปอร์ขาไก่ปีกไก่ปลากระพงทอดน้ำปลาทอดมันปลากายปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ Delivery ทุกช่องทาง Line Man Food Panda แล้วก็ Grab Food ค่ะปฏิพัฒน์ซอย
ไม่หิวอ่ะ
ไม่แต่อันเนี้ยน่ากินมากเลยทอดมันอ่ะ
6
น่ากินน่ากินมาก
มึงมันจะเป็นแค่ part ยำไม่ใช่หรอ
ถ้าเราไม่แบ่งสอง part อะคลิปนั้น4 ชั่วโมงหก
ตายห่า
นี่เขาบอกว่าไม่มีอ่ะมีแค่บรีฟมาบอกว่าให้เทน้ำจิ้มกับผักโรยทีหลัง
มา
อ๋อใช่ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวใช่ปะ
มีผัก ใช่
เนี่ยอันนี้งงมากอันนี้มาส่งก่อนเจ้าแรกอ่ะ
แต่ไม่ได้บอกว่าร้านไหนหรอ
ใช่เขาไม่ได้บอกเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่น่ากินมาพี่อ้อมก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบดึงๆมากแต่เขาบอกว่า
น่ากินจริงอ่ะร้านอะไรอ่ะ
อย่าลืมโรยผักนะคะ
กินมากไปได้เลยอ่ะ
โห ดูเนื้อดิ เนื้อตุ๋น
ช่วยได้เยอะนะ
ต่อมานะคะชื่อร้านว่าครัวอีสานกลางกรุง
ว้าย
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากแดนทุ่งลุยละ
ร้าน
ต้มอะไรอ่ะมีเส้นด้วยอ่ะ
ร้านอยู่ปฏิพัฒน์ซอย 9 สามเสนในพญาไท่นะค
นี
ค่ะ
ะ ชื่อ Facebook ครัวอีสานกลางกรุงเบอร์โทรนะคะ 022790599 อาหารรสชาติบ้าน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 แซ่บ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 นะคะเขาเขียนมาอย่างนี้แซ่บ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 
แซ่บแซ่บแซ่บไปถึงตวง
ทั้งเพชรทั้งแสบแสบ
ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บไปถึงสวง
เอ้ยเอ้ย
แซ่บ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 ทั้งเพชรทั้งแซ่บแซ่บไปถึงโอ๊ยกูเหนื่อย
เฮ้ย
เลิศนะ
โอเค อีสานพื้นบ้านปลาพื้นบ้านอาหารอีสานตามฤดูนะคะเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา
เออ เออ
6 โมงเช้าถึงตี 3
โอ้โหหลายกันเอ่ย
จะไม่แบ่งให้ใครทำไม่แบ่งให้ใครทำเลยต่อมาเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวปรางปรุงเมนูเด็ดคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยนะคะอันนี้เป็นมุสลิมสามารถทำได้เพราะเป็นฮาลา
ไม่แบ่งไม่แบ่ง โอ้โห เป็นฮาลา
ฮาลา
แซ่บถึงใจน้ำซุปเด็ดเครื่องแน่นนะคะโรยด้วยเกี๊ยวกับกรอบ
นี่นะปะ อ๋อเขาแยกมาอย่างงี้
อุ้ยตายได้เลยอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวปรางครัวปรางปรุงสามารถสั่งได้ที่
ไก่
LINE MAN นะคะราคาเริ่มต้น 45 บาท
กบบรรทัดทอง
หากินยากนะแบบถั่วฝักยาวอ่ะต้องไปกิ่นโน้ตสุโขทัย
ใช แต่ว่าที่สำคัญเป็นฮาลาล
นี่อะไรนี่อะไรคะ
อาหารญี่ปุ่นเน
อันเนี้ย
อ่า
สลัดปลาเงิน
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ซาซิมิ
ฟูตาโกะ Japan Restaurant นะคะเมนูที่ส่งมาให้จะเป็นเซต
อุ้ยอันนี้น่ากินจังเลยอ่ะ
ยักษ์
สเต็กแซลมอนเซตข้าวผัดหมูกิมจิ
ค่ะ
เออ
แซลมอนซาซิมิรวมยำปูอัดนะคะแล้วก็ยากิโซบะ ร้านสุดท้ายยอม
ยอมกินข้าวมันไก่
เป็นข้าวมันไก่
เริ่มนะช่วยได้เยอะ
นี
อุ้ยน่ากินมากน่ากินจริงอิง
่
อุ้ยมีข้างในอ่ะ
ออนน่ะ
ร้านคุณโอ
ร้านโอตั้งข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ตั้งอยู่ตลาดนัดวัดน้อยในนะคะอยู่ตรงข้าม
ซอยชัยพฤกษ์25 ตลิ่งชัน
อ๋ออุ้ยมาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
มาไกลมากสั่งอาหารได้ที่ LINE MAN นะคะพิมพ์ชื่อร้านคุณโอข้าวมันไก่
คุณโอ ก็มันก็สั่งกันได้ฉ่ำเลยจากร้านคุณโอนั่นเอง
ส่วนอันนี้นะคะเมนู
เมนูสุดท้ายค่
สุดท้า
โอ้
ะ
ย
เวทวูดต้มตุ๋น
จากบ้านคุณตูนค่ะ
นะคะ
จากบ้านคุณตูนเอลี่แบคโคบาช่วงนี้กักตัวไงนางไม่มีข้างข้าวให้น้องแล้ว
ไม่นี่เลี้ยงหมาไง
วุ้นหมา
วุ้นหมา
อ่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่นุ่นเอแคร์แล้วก็พี่ตูนมากๆพี่ตูนสลบไปแล้วอีดอก
ค่ะ ตายค่ะ
พี่ตูนขึ้นไปกักตัวแล้ว2 ชั่วโมงลงมาใหม่
โอเค ลาคลิปนี้ไปเหนื่อยมากพอดูคลิปเนี้ยได้เมนูครบ22วันเลยนะ
เหนื่อยมาก
เออ
วันละ3มื้อไม่ซ้ำเลยนะ
นึกออกเลยว่าเอ้ยพอเราไปตรงนี้เราจะสามารถสั่งอะไรได้บ้างอะไร
จริงใครที่อยากทานก็ไปแคปแล้วก็ไปสั่งได้
ใช
ใช่่
แล้วถ้าคลิปนี้ถึง 30,000 ไลค์นะคะเราจะมี EP ของหวานโดยเฉพาะไหม นี่เหรอ
ได้เดี๋ยวขอ
แล้วก็ขอบคุณทุกร้านที่ส่งมาให้
ได้
ใช
ใช่เดี๋ยว
ขอบคุ
่
ยังไงเราจะพยายามใส่รายละเอียดทุกร้านเนาะเพื่อที่จะได้แบบว่า22วันนี้เมนูของเราไม่น่าเบื่อหรือยังไงวันนี้ก็พวกเราลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
ณมาก
บ๊ายบาย
ไอตัวดีเสียงดัง ยีรูซิปแตกเหรอ
ไม่10เรื่องเหรอ
น้องมา
เอาเหรอมันไม่เห็น
10 โลน
ถึงอะไรเขาไม่มีใครเห็นมาถึงมาโฟกัส คนยังไงวะ
จะไปยืนแรงหี่คนอื่นเขาได้ไง
มันไม่มีทาง
อันนี้จะเป็นวุ้นหมานะค
วุ้น
วุ้น
ะ
หมาวุ้นหมา
หมา เอ๊ะนะ
ถ้าเป็นผู้ชายมาบ้านเขาเรียกว่าหัวกระไดไม่แห้งนะคะอู้เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้นึกว่าโชว์แค่สองกล่อง โอ้มาอีกแล้ว ไม่ใช่
ยามในหมู่บ้านน้องด่านเนี่ย